ใต้เงาป่าลึกแห่งแม่ฮ่องสอนเสียงฆ้องปริศนาดังก้องทุกย่างก้าวเมื่อพระสงฆ์รูปหนึ่งนำทางเสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงแต่มันคือกุญแจที่ไขความลับปลดปล่อยพลังเหนือธรรมชาติและความจริงที่ซ่อนเร้นคุณพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่โลกแห่งความลี้ลับไปกับเราหรือยัง ท่ามกลางสายหมอกจางที่ปกคลุมแนวเขาแม่ฮ่องสอนชายแดนเงียบสงัด เสียงโลหะกังวานดังก้อง ก้อนเมฆสีเทาทึบทอดตัวต่ำ อากาศหนาวเหน็บเสียดแทรกผ่านเสื้อผ้า หน่วยลาดตระเวนเดินเท้าช้าลงอย่างน่าหงุดหงิด พระสงฆ์รูปหนึ่งนำหน้า ท่านสะพายย่าม ในย่ามมีฆ้องทองเหลืองขนาดใหญ่ ทุกหนึ่งกิโลเมตรพระสงฆ์จะหยุด แล้วดึงค้อนเล็กออกจากย่าม ท่านเงื้อแขนขึ้นสูง เสียงกังวานดังก้องไปทั่วหุบเขา ดังซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนทหารเริ่มกระสับกระส่าย แต่ละย่างก้าวรู้สึกหนักอึ้ง ความอึดอัดเริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจ จ่าสิบเอกสุทธิพงศ์รู้สึกไม่สบายใจ เขาเห็นรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าพระสงฆ์ เหมือนท่านกำลังสนุกกับการทำให้ทุกอย่างช้าลง ในที่สุดสุทธิพงศ์ก็ทนไม่ไหว เขาเร่งฝีเท้าเข้าไปหาพระสงฆ์ ท่านครับเราต้องรีบไป ถ้าเราช้าเกินไป เราอาจพลาดภารกิจสำคัญ พระสงฆ์หันมายิ้มให้เขา รอยยิ้มนั้นสงบแต่แฝงไว้ด้วยอะไรบางอย่างที่เขามองไม่เห็น จ่าสิบเอก ความรีบร้อนไม่ได้นำมาซึ่งความสำเร็จเสมอไป ท่านพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล แล้วท่านก็หันกลับไป เสียงฆ้องดังขึ้นอีกครั้ง มันไม่ใช่แค่เสียง มันคือความรู้สึกที่เจาะลึกเข้าไปในกระดูก สุทธิพงศ์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง มีเพียงเสียงฆ้องเท่านั้นที่ดังอยู่ในหัว ทันใดนั้น พื้นดินก็เริ่มสั่นสะเทือนเบาๆ ไม่ มันไม่ใช่การสั่นสะเทือน มันคือเสียงฝีเท้า เสียงฝีเท้าของใครบางคนหรือบางสิ่ง กำลังเข้ามาใกล้ สุทธิพงษ์มองไปที่พระสงฆ์ ท่านยังคงยืนนิ่ง มีเพียงสายตาที่มองตรงไปยังเบื้องหน้า ใบหน้าของท่านปราศจากความหวาดกลัว เสียงฝีเท้าดังขึ้นเรื่อยๆ เร็วขึ้น หนักแน่นขึ้น ไม่ใช่คน แต่เป็นช้าง ฝูงช้างป่าจำนวนมหาศาล พวกมันกำลังวิ่งเตลิดมาจากไหนสักแห่ง เสียงฆ้องดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันสั่นสะเทือนไปทั้งตัวของสุทธิพงศ์ พวกมันอยู่ห่างออกไปไม่กี่ร้อยเมตรแล้ว แล้วพระสงฆ์ก็ยิ้ม ยิ้มกว้างกว่าที่เคย เขามองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวกว่าฝูงช้างในดวงตาของท่าน บางสิ่งที่เย็นชาและไร้ความรู้สึก ผู้ที่นำฝูงช้างเหล่านั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นชายแปลกหน้าคนหนึ่ง เขาเดินนำหน้าพวกมันอย่างสบายๆ เหมือนกำลังพาฝูงปศุสัตว์กลับบ้าน เขาไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ มีเพียงรอยสักโบราณเต็มตัว ดวงตาของเขามืดมนเหมือนก้นบึ้งของมหาสมุทร ในมือของเขาถือไม้เท้าที่แกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง สุทธิพงษ์รู้สึกขนลุกซู่ ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นความเย็นเยือกที่พุ่งตรงเข้ามาในสมอง พระสงฆ์ยังคงยืนนิ่ง ท่านไม่ได้สนใจฝูงช้าง แต่กำลังจ้องมองไปที่ชายแปลกหน้าคนนั้น เหมือนทั้งสองรู้จักกันมาก่อน ชายแปลกหน้าหยุดเดิน เขายกไม้เท้าขึ้นชี้มาที่พระสงฆ์ แล้วปากของเขาก็ขยับ ไม่ได้พูดออกมาเป็นคำพูด แต่เป็นเสียงที่ดังขึ้นในหัวของสุทธิพงษ์ เสียงที่ทำให้เขาปวดหัวอย่างรุนแรง ท่านไม่ควรอยู่ที่นี่ ที่นี่คือพื้นที่ของเรา และฆ้องของท่านก็รบกวนความสงบ พระสงฆ์ไม่ได้ตอบคำถาม ท่านเพียงแค่ยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเมตตาและเศร้าสร้อย แล้วเสียงฆ้องก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่เหมือนเสียงฆ้องธรรมดา มันเป็นเหมือนคลื่นเสียงที่พุ่งตรงเข้าไปในจิตใจของชายแปลกหน้า เขาล้มลง ฝูงช้างที่อยู่ข้างหลังก็หยุดชะงัก พวกมันดูสับสน เหมือนเพิ่งตื่นจากภวังค์ ทันใดนั้น พวกมันก็หันหลังกลับ วิ่งหนีหายเข้าไปในป่า ปล่อยให้ชายแปลกหน้าคนนั้นนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น สุทธิพงษ์เดินเข้าไปหาชายคนนั้น เขาใช้ปลายเท้าเขี่ยร่างนั้นเบาๆ ไม่มีการตอบสนอง เขาเสียชีวิตแล้ว แต่ไม่มีบาดแผลใดๆบนร่างกาย เหมือนเขาตายเพราะความตกใจ หรือถูกทำร้ายด้วยอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น สุทธิพงษ์หันไปมองพระสงฆ์ ใบหน้าของท่านยังคงเรียบเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่านทำอะไรลงไปครับ สุทธิพงษ์ถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พระสงฆ์หันมามองเขา จ่าสิบเอก ความสงบของจิตใจ ไม่ใช่เพียงแค่อำนาจ แต่คือการปกป้อง ท่านพูดจบ ก็เดินนำหน้าต่อไป ทิ้งให้สุทธิพงษ์ยืนอยู่กลางป่ากับศพของชายแปลกหน้า เขาก้มลงมองศพนั้นอีกครั้ง แล้วก็มองไปที่ป่าที่มืดมิด เขาได้ยินเสียงกระซิบ เหมือนมีคนกำลังเรียกชื่อเขา แต่เมื่อเขาหันไป ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น สุทธิพงษ์รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นเมื่อกี้คืออะไร ไม่รู้ว่าพระสงฆ์คือใคร และไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางของพวกเขาคือที่ไหน แต่เขารู้สึกได้ว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่ภารกิจธรรมดา มันเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยปริศนา และคำตอบของมัน อาจจะทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล สุทธิพงษ์เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ดวงจันทร์ยังคงหลบอยู่หลังก้อนเมฆ ทิ้งให้โลกนี้มืดมิด มีเพียงเสียงฆ้องเท่านั้นที่ยังคงดังก้อง เหมือนกำลังบอกเขาว่า เรื่องราวนี้ยังไม่จบ และเขาก็ยังคงต้องเดินทางต่อไป เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเดินตามพระสงฆ์ไปในความมืดมิด พร้อมกับความรู้สึกหวาดกลัวที่เกาะกินในหัวใจ และเมื่อเขาก้าวเท้าเดินไปข้างหน้า เขาก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น มันไม่ได้น่ากลัว แต่มันทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาเอง เหมือนเขาได้เข้ามาสู่โลกอีกใบหนึ่ง โลกที่เต็มไปด้วยเวทมนต์และสิ่งลี้ลับ โลกที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง และในขณะที่เขาเดินต่อไป เขาก็เริ่มเข้าใจความหมายของคำพูดของพระสงฆ์ ความสงบของจิตใจไม่ใช่เพียงแค่อำนาจ แต่คือการปกป้อง บางที ฆ้องของท่านก็เป็นเพียงแค่เครื่องมือ เครื่องมือที่ใช้ในการปกป้องโลกใบนี้จากสิ่งชั่วร้ายที่มองไม่เห็น สุทธิพงษ์ก้าวเดินต่อไป เขาไม่ได้สนใจฝูงทหารที่เดินตามหลังมา เขาไม่ได้สนใจเสียงกระซิบที่ดังอยู่ในหัว เขาสนใจเพียงแค่พระสงฆ์ที่เดินนำหน้าไป และเสียงฆ้องที่ดังก้องอยู่ในความมืดมิด เสียงฆ้องที่นำทางเขาไปสู่จุดหมายปลายทางที่เขาไม่รู้ว่าคืออะไร แต่เขาก็พร้อมที่จะเดินทางไปกับมัน เพราะเขาเชื่อว่า มันจะนำพาเขาไปสู่ความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความมืดมิดของป่าแห่งนี้ และเมื่อเขามาถึงทางแยก เขาก็รู้สึกได้ว่า เส้นทางที่เขาเลือกเดิน ไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายดาย แต่เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพราะในที่สุด เขาก็ได้ค้นพบความหมายของชีวิต ความหมายที่ไม่ได้อยู่บนโลกภายนอก แต่อยู่ในจิตใจของเขาเอง และเขาก็จะเดินทางต่อไป จนกว่าจะพบกับคำตอบที่แท้จริงของชีวิต เขาจะเดินทางไปพร้อมกับเสียงฆ้อง เสียงฆ้องที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล สุทธิพงษ์หยุดเดิน เขาเหลือบมองไปที่ทหารคนอื่นๆ ใบหน้าของพวกเขาซีดเซียว สายตาเต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว ไม่มีใครพูดอะไรออกมา ทุกคนต่างเดินตามพระสงฆ์ไปเงียบๆ ราวกับกำลังเดินตามความตายไป แต่สำหรับสุทธิพงษ์ ความกลัวได้แปรเปลี่ยนเป็นความสงสัย เขาอยากรู้ว่าพระสงฆ์คือใคร อยากรู้ว่าชายแปลกหน้าคนนั้นคืออะไร และอยากรู้ว่าฆ้องที่ท่านถืออยู่มีพลังวิเศษอะไร เขาตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้พระสงฆ์มากขึ้น ท่านครับ เขาเรียกด้วยน้ำเสียงแหบพร่า พระสงฆ์หยุดเดิน ท่านหันมามองสุทธิพงษ์ รอยยิ้มบนใบหน้ายังคงเป็นรอยยิ้มเดิม รอยยิ้มที่สงบและแฝงไว้ด้วยปริศนา จ่าสิบเอกมีอะไรจะถามอาตมาหรือ สุทธิพงษ์ก้มหน้าลงเล็กน้อย ท่านคือใคร และทำไมท่านถึงต้องพกฆ้องไปด้วย แล้วชายแปลกหน้าคนนั้นคืออะไร คำถามของสุทธิพงษ์ทำให้พระสงฆ์ยิ้มกว้างขึ้น จ่าสิบเอก คำตอบของคำถามที่จ่าสิบเอกถาม จะนำจ่าสิบเอกไปสู่ความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น แต่จ่าสิบเอกต้องพร้อมที่จะรับฟัง สุทธิพงษ์เงยหน้าขึ้นมองพระสงฆ์ ใบหน้าของท่านส่องประกายในความมืดมิด เหมือนมีแสงสว่างส่องออกมาจากตัวท่าน เขาพยักหน้า ผมพร้อมครับ พระสงฆ์ยกฆ้องขึ้น จ่าสิบเอก ฆ้องนี้ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องดนตรี แต่มันคือเครื่องเตือนใจ เครื่องเตือนใจให้เรารู้ว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีความสัมพันธ์กัน เหมือนกับเสียงฆ้องที่ดังก้องไปทั่วป่า ทุกการกระทำของเราส่งผลกระทบต่อผู้อื่น และทุกการกระทำของผู้อื่นก็ส่งผลกระทบต่อเรา สุทธิพงษ์รู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ คำพูดของพระสงฆ์ทำให้เขาได้คิดทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น เขาคิดถึงชายแปลกหน้าคนนั้น คิดถึงฝูงช้างป่า แล้วก็คิดถึงการเดินทางของพวกเขา จ่าสิบเอก ชายแปลกหน้าคนนั้นคือเจ้าแห่งป่า เขาปกป้องป่าแห่งนี้ด้วยเวทมนต์ แต่เขาก็หลงลืมไปว่าการปกป้องที่แท้จริง ไม่ใช่การใช้กำลัง แต่คือการใช้ความเมตตา เหมือนกับที่เขาใช้กำลังควบคุมฝูงช้าง ในที่สุดพวกมันก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ จนเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น สุทธิพงษ์ก้มหน้าลงมองพื้น เขารู้สึกเหมือนได้รับความรู้ใหม่ที่ยิ่งใหญ่ แล้วของนี้ มันช่วยอะไรได้บ้าง เขาถาม ของนี้ จะช่วยนำทางเราไปสู่จุดหมายปลายทาง และปกป้องเราจากสิ่งชั่วร้ายที่มองไม่เห็น พระสงฆ์พูดจบก็เงียบไป ปล่อยให้สุทธิพงษ์ใช้ความคิดเพียงลำพัง เขาคิดถึงเรื่องราวที่พระสงฆ์เล่า เขารู้สึกเหมือนกำลังดูหนังเรื่องหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่ามันคือเรื่องจริง เรื่องจริงที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของมัน ทันใดนั้น เสียงดังสนั่นก็ดังขึ้นอีกครั้ง มันไม่ใช่เสียงฆ้อง แต่มันเป็นเสียงเหมือนฟ้าผ่า สุทธิพงษ์เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ท้องฟ้าที่เคยไร้ซึ่งเมฆ บัดนี้เต็มไปด้วยเมฆสีดำทะมึน และมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น บางอย่างที่ใหญ่โตและน่ากลัว บางอย่างที่เหมือนกับมังกรในตำนาน แต่ไม่ใช่ มันคือพญานาค พญานาคสีทองตัวใหญ่ มันเคลื่อนไหวอย่างสง่างามบนท้องฟ้า แล้วก็เลื้อยลงมาหาพวกเขา ทหารคนอื่นๆต่างตกใจ พวกเขาก้มหน้าลงมองพื้น ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมอง แต่สุทธิพงษ์ไม่กลัว เขาจ้องมองพญานาคด้วยความรู้สึกทึ่ง เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาได้พบกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต พญานาคเลื้อยลงมาหยุดอยู่หน้าพวกเขา ดวงตาของมันเป็นสีแดง มันส่องประกายเหมือนไฟ มันมองตรงมาที่พระสงฆ์ ท่านคือผู้ปกป้อง ผู้ปกป้องโลกใบนี้จากความมืดมิด พญานาคพูดด้วยน้ำเสียงกังวาน สุทธิพงษ์รู้สึกขนลุก เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิต พระสงฆ์ยกฆ้องขึ้น เราจะช่วยท่าน เราจะช่วยท่านปกป้องโลกใบนี้ พระสงฆ์พูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล แล้วท่านก็เคาะฆ้อง เสียงฆ้องดังก้องไปทั่วป่า มันสั่นสะเทือนไปทั้งโลก พญานาคเลื้อยขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วหายลับไปในก้อนเมฆ ทิ้งให้สุทธิพงษ์และทหารคนอื่นๆยืนอยู่กลางป่า ในความเงียบงัน สุทธิพงษ์หันไปมองพระสงฆ์ ท่านครับ แล้วเราต้องทำอะไรต่อไป พระสงฆ์ยิ้ม จ่าสิบเอก เราจะเดินทางต่อไป และจ่าสิบเอกจะได้เรียนรู้ว่า การเดินทางครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ภารกิจ แต่มันคือการค้นพบความหมายของชีวิต พระสงฆ์พูดจบก็เดินนำหน้าต่อไป ทิ้งให้สุทธิพงษ์ยืนอยู่กับความสับสนและความหวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกได้ถึงความหวัง หวังที่จะได้ค้นพบความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ความจริงที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขาตัดสินใจเดินตามพระสงฆ์ต่อไป ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะอันตรายแค่ไหนก็ตาม เพราะในที่สุดเขาก็ได้รู้ว่า เขาไม่ใช่แค่จ่าสิบเอกธรรมดา แต่เขาคือผู้ที่ถูกเลือกให้มาปกป้องโลกใบนี้ ร่วมกับพระสงฆ์และฆ้องของท่าน และเมื่อเขาเดินไป เขาก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น มันไม่ได้น่ากลัว แต่มันทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาเอง เหมือนเขาได้เข้ามาสู่โลกอีกใบหนึ่ง โลกที่เต็มไปด้วยเวทมนต์และสิ่งลี้ลับ โลกที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง และในขณะที่เขาเดินต่อไป เขาก็เริ่มเข้าใจความหมายของคำพูดของพระสงฆ์ ความสงบของจิตใจไม่ใช่เพียงแค่อำนาจ แต่คือการปกป้อง บางที ฆ้องของท่านก็เป็นเพียงแค่เครื่องมือ เครื่องมือที่ใช้ในการปกป้องโลกใบนี้จากสิ่งชั่วร้ายที่มองไม่เห็น สุทธิพงษ์ก้าวเดินต่อไป เขาไม่ได้สนใจฝูงทหารที่เดินตามหลังมา เขาไม่ได้สนใจเสียงกระซิบที่ดังอยู่ในหัว เขาสนใจเพียงแค่พระสงฆ์ที่เดินนำหน้าไป และเสียงฆ้องที่ดังก้องอยู่ในความมืดมิด เสียงฆ้องที่นำทางเขาไปสู่จุดหมายปลายทางที่เขาไม่รู้ว่าคืออะไร แต่เขาก็พร้อมที่จะเดินทางไปกับมัน เพราะเขาเชื่อว่า มันจะนำพาเขาไปสู่ความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความมืดมิดของป่าแห่งนี้ และเมื่อเขามาถึงทางแยก เขาก็รู้สึกได้ว่า เส้นทางที่เขาเลือกเดิน ไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายดาย แต่เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพราะในที่สุด เขาก็ได้ค้นพบความหมายของชีวิต ความหมายที่ไม่ได้อยู่บนโลกภายนอก แต่อยู่ในจิตใจของเขาเอง และเขาก็จะเดินทางต่อไป จนกว่าจะพบกับคำตอบที่แท้จริงของชีวิต เขาจะเดินทางไปพร้อมกับเสียงฆ้อง เสียงฆ้องที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ณ เชิงผาชันเบื้องหน้าหน่วยทหารหยุดชะงัก กลิ่นอับของดินชื้นและใบไม้เน่าโชยมากับลมเย็น ข้างหน้าพวกเขาคือทางเข้าถ้ำขนาดใหญ่ ปากถ้ำมืดสนิทเหมือนกับปากของสัตว์ร้าย สุทธิพงษ์มองไปที่พระสงฆ์ ท่านยังคงยิ้มอย่างสงบ ท่านครับเราจะเข้าไปในนั้นจริงๆหรือครับ ในนั้นมีแต่ความมืดครับ พระสงฆ์ไม่ตอบ แต่ท่านหันมาเคาะฆ้อง เสียงฆ้องดังก้องไปทั่วหุบเขา มันสะท้อนไปมาเหมือนกับมีใครบางคนกำลังตอบรับ แล้วเสียงสะท้อนนั้นก็กลายเป็นเสียงคำรามที่น่ากลัว มันไม่ใช่เสียงของสัตว์ แต่เป็นเสียงที่มาจากใต้ดิน พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือน รอยแยกขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนพื้น สุทธิพงษ์และทหารคนอื่นๆต่างตกใจ พวกเขากระโดดหนีเอาตัวรอด แต่รอยแยกนั้นก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนดูเหมือนกับว่าโลกกำลังจะแยกออกจากกัน ทันใดนั้น มีบางอย่างกำลังโผล่ออกมาจากรอยแยกนั้น มันคือหินยักษ์ย้าย หินยักษ์ย้ายที่มีรูปร่างคล้ายกับยักษ์ย้ายในตำนาน มันมีดวงตาที่ลุกโชนไปด้วยไฟ และมีพลังงานที่น่ากลัวแผ่ออกมาจากตัวมัน จงกลับไป พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาในดินแดนแห่งนี้ หินยักษ์ย้ายพูดด้วยเสียงที่ดังสนั่น พระสงฆ์ไม่กลัว ท่านยังคงยืนนิ่ง ท่านหันมามองสุทธิพงษ์ จ่าสิบเอก จงจำไว้ว่าความมืดที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในถ้ำ แต่อยู่ในจิตใจของเราเอง ท่านพูดจบก็ยกฆ้องขึ้น เสียงฆ้องดังก้องไปทั่วบริเวณ เสียงของมันเต็มไปด้วยพลังแห่งความสงบ พลังที่ทำให้หินยักษ์ย้ายหยุดชะงัก หินยักษ์ย้ายดูเหมือนจะสับสน มันมองไปที่พระสงฆ์ แล้วก็มองไปที่ฆ้องในมือของท่าน ฆ้องนี้ มันคือฆ้องของท่านอาจารย์ หินยักษ์ย้ายพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ พระสงฆ์ยิ้มอย่างอ่อนโยน อาตมาไม่ใช่ท่านอาจารย์ แต่เป็นผู้ที่สานต่อเจตนารมณ์ของท่าน จงหลีกทางให้เรา เราต้องเข้าไปในถ้ำเพื่อทำภารกิจสำคัญ หินยักษ์ย้ายนิ่งไปครู่หนึ่ง มันมองไปที่พระสงฆ์ด้วยสายตาที่เคารพ ข้าจะหลีกทางให้ท่าน แต่จงระวัง ข้ามีสิ่งที่น่ากลัวกว่าข้าอีกมากนัก หินยักษ์ย้ายพูดจบก็เคลื่อนตัวออกไป รอยแยกบนพื้นก็ปิดลง ทิ้งให้สุทธิพงษ์และทหารคนอื่นๆยืนอยู่หน้าปากถ้ำ ทุกคนต่างเงียบ พวกเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แต่พวกเขาก็รู้ว่าพระสงฆ์ไม่ใช่คนธรรมดา พระสงฆ์เดินนำหน้าเข้าไปในถ้ำ ทุกคนเดินตามไปเงียบๆ ข้างในถ้ำมืดสนิท อากาศเย็นเยือก สุทธิพงษ์รู้สึกได้ถึงความเย็นที่เกาะกินหัวใจ เขาเดินเข้าไปใกล้พระสงฆ์มากขึ้น ท่านครับ ข้างในนี้มีอะไรครับ พระสงฆ์หันมามองเขา จ่าสิบเอก ข้างในนี้คือที่ที่ความมืดและแสงสว่างมาบรรจบกัน เราต้องเข้าไปในนั้นเพื่อหยุดความมืดมิดที่กำลังจะปกคลุมโลก สุทธิพงษ์พยักหน้า เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าไปในเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตของเขาเอง พวกเขาเดินเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ ข้างในถ้ำไม่ได้มืดอย่างที่คิด มีแสงสว่างส่องมาจากผนังถ้ำ แสงนั้นเป็นสีเขียวอ่อนๆ มันส่องสว่างไปทั่วบริเวณ จนทำให้พวกเขาเห็นภาพวาดบนผนังถ้ำ ภาพวาดเหล่านั้นเป็นภาพของอดีต ภาพของโลกที่เคยสงบสุข แต่ก็มีภาพของสงคราม ภาพของความมืดมิดที่กำลังจะปกคลุมโลก สุทธิพงษ์รู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่ยิ่งใหญ่ เขาเดินดูภาพวาดเหล่านั้นอย่างเพลิดเพลิน จนมาถึงภาพหนึ่ง ภาพนั้นเป็นภาพของพระสงฆ์ที่ถือฆ้อง แต่ไม่ใช่พระสงฆ์ที่เขาเดินตามมา แต่เป็นพระสงฆ์อีกรูปหนึ่ง พระสงฆ์ในภาพดูเหมือนกับท่านมาก แต่ท่านดูแก่กว่ามาก และใบหน้าของท่านก็เต็มไปด้วยความเศร้า สุทธิพงษ์หันไปมองพระสงฆ์ที่เดินนำหน้าเขา ท่านครับ ท่านคือพระสงฆ์ในภาพนั้นใช่ไหมครับ พระสงฆ์ไม่ตอบ ท่านเพียงแค่ยิ้ม รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า แล้วท่านก็เคาะฆ้อง เสียงฆ้องดังก้องไปทั่วถ้ำ ภาพวาดบนผนังถ้ำเริ่มสั่นสะเทือน แล้วก็หลุดออกมาจากผนัง ภาพเหล่านั้นลอยขึ้นไปบนอากาศ แล้วก็รวมกันเป็นรูปของปีศาจยักษ์ย้าย ปีศาจยักษ์ย้ายมีดวงตาที่ลุกโชนไปด้วยไฟ และมีพลังงานที่น่ากลัวแผ่ออกมาจากตัวมัน มันมองตรงมาที่พระสงฆ์ ท่านอาจารย์ ท่านยังไม่ตายใช่ไหม ปีศาจยักษ์ย้ายพูดด้วยน้ำเสียงที่ดังสนั่น พระสงฆ์ยังคงยืนนิ่ง ท่านไม่กลัวปีศาจยักษ์ย้าย แต่ท่านกลับยิ้ม เรามาที่นี่เพื่อหยุดเจ้า เจ้าจะไม่ออกไปจากที่นี่ได้ พระสงฆ์พูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แล้วท่านก็เคาะฆ้อง เสียงฆ้องดังก้องไปทั่วถ้ำ มันสั่นสะเทือนไปทั้งตัวของปีศาจยักษ์ย้าย ปีศาจยักษ์ย้ายดูเหมือนจะเจ็บปวด มันกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่เสียงของมันก็ถูกกลืนหายไปในเสียงของฆ้อง พระสงฆ์เคาะฆ้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุดปีศาจยักษ์ย้ายก็สลายไป เหลือเพียงแค่ภาพวาดที่ลอยอยู่ในอากาศ แล้วภาพวาดเหล่านั้นก็กลับไปอยู่ที่ผนังถ้ำ ทิ้งให้สุทธิพงษ์และทหารคนอื่นๆยืนอยู่กลางถ้ำด้วยความสับสน สุทธิพงษ์หันไปมองพระสงฆ์ ท่านยังคงยิ้มอย่างสงบ ท่านคือใคร ท่านคือใครกันแน่ สุทธิพงษ์ถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พระสงฆ์ยิ้มให้เขา จ่าสิบเอก อาตมาก็คืออาตมา และฆ้องนี้ก็คือฆ้อง จงอย่าไปสนใจว่าอาตมาคือใคร จงสนใจเพียงแค่ว่าเราจะทำภารกิจของเราให้สำเร็จได้อย่างไร พระสงฆ์พูดจบก็เดินนำหน้าต่อไป ทิ้งให้สุทธิพงษ์ยืนอยู่กลางถ้ำ เขามองไปที่ภาพวาดบนผนังถ้ำ เขารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น พลังงานที่ทำให้เขาเข้าใจว่า โลกนี้ไม่ใช่แค่โลกที่เราเห็น แต่ยังมีโลกอีกใบหนึ่งที่ซ่อนอยู่ และเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของมัน เขาตัดสินใจเดินตามพระสงฆ์ต่อไป ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะอันตรายแค่ไหนก็ตาม เพราะในที่สุดเขาก็ได้รู้ว่า เขาไม่ได้มาที่นี่โดยบังเอิญ แต่เขามาที่นี่เพื่อทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตของเขาเอง และเมื่อเขาเดินไป เขาก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น มันไม่ได้น่ากลัว แต่มันทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาเอง เหมือนเขาได้เข้ามาสู่โลกอีกใบหนึ่ง โลกที่เต็มไปด้วยเวทมนต์และสิ่งลี้ลับ โลกที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง และในขณะที่เขาเดินต่อไป เขาก็เริ่มเข้าใจความหมายของคำพูดของพระสงฆ์ ความสงบของจิตใจไม่ใช่เพียงแค่อำนาจ แต่คือการปกป้อง บางที ฆ้องของท่านก็เป็นเพียงแค่เครื่องมือ เครื่องมือที่ใช้ในการปกป้องโลกใบนี้จากสิ่งชั่วร้ายที่มองไม่เห็น สุทธิพงษ์ก้าวเดินต่อไป เขาไม่ได้สนใจฝูงทหารที่เดินตามหลังมา เขาไม่ได้สนใจเสียงกระซิบที่ดังอยู่ในหัว เขาสนใจเพียงแค่พระสงฆ์ที่เดินนำหน้าไป และเสียงฆ้องที่ดังก้องอยู่ในความมืดมิด เสียงฆ้องที่นำทางเขาไปสู่จุดหมายปลายทางที่เขาไม่รู้ว่าคืออะไร แต่เขาก็พร้อมที่จะเดินทางไปกับมัน เพราะเขาเชื่อว่า มันจะนำพาเขาไปสู่ความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความมืดมิดของถ้ำแห่งนี้ และเมื่อเขามาถึงทางแยก เขาก็รู้สึกได้ว่า เส้นทางที่เขาเลือกเดิน ไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายดาย แต่เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพราะในที่สุด เขาก็ได้ค้นพบความหมายของชีวิต ความหมายที่ไม่ได้อยู่บนโลกภายนอก แต่อยู่ในจิตใจของเขาเอง และเขาก็จะเดินทางต่อไป จนกว่าจะพบกับคำตอบที่แท้จริงของชีวิต เขาจะเดินทางไปพร้อมกับเสียงฆ้อง เสียงฆ้องที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล พวกเขาเดินลึกเข้าไปในถ้ำนานหลายชั่วโมง สุทธิพงษ์ไม่รู้ว่าพวกเขาเดินทางมาไกลแค่ไหนแล้ว ความรู้สึกของเวลาได้หายไป มีเพียงเสียงฝีเท้าของพวกเขาที่ดังก้องอยู่ในความมืด ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงห้องโถงขนาดใหญ่ ใจกลางห้องโถงมีแท่นบูชาหิน บนแท่นบูชามีดวงแก้วสีขาวส่องประกาย มันคือสิ่งที่พระสงฆ์ตามหา แต่ทันใดนั้น เสียงคำรามก็ดังขึ้น ร่างของพญานาคปรากฏขึ้นจากความมืดมิด แต่คราวนี้มันไม่ได้เป็นสีทอง มันเป็นสีดำสนิท ดวงตาของมันแดงก่ำเหมือนเลือด ในที่สุดเจ้าก็มา ของนั่นเป็นของข้า พญานาคพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความแค้น สุทธิพงษ์รู้สึกตกใจ เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น พระสงฆ์ไม่พูดอะไร ท่านเพียงแค่ยิ้ม แล้วท่านก็เคาะฆ้อง แต่คราวนี้เสียงฆ้องไม่ได้มีพลังที่สงบ มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ หยุดเดี๋ยวนี้ ท่านอย่าทำแบบนี้ พญานาคพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แต่มันก็สายเกินไป เสียงฆ้องดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนพญานาคกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด มันดิ้นทุรนทุราย จนในที่สุดมันก็สลายไป เหลือเพียงแค่เกล็ดสีดำที่ตกลงบนพื้น สุทธิพงษ์มองไปที่พระสงฆ์ ใบหน้าของท่านเต็มไปด้วยความเศร้า ท่านครับ ทำไมท่านถึงต้องฆ่าเขา สุทธิพงษ์ถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พระสงฆ์เงียบไปครู่หนึ่ง จ่าสิบเอก พญานาคตนนี้ไม่ใช่พญานาคที่เราเห็นเมื่อก่อน มันคือตัวตนที่ถูกความแค้นครอบงำ มันได้ทำลายความสงบของโลกไปแล้ว อาตมาไม่มีทางเลือกอื่น พระสงฆ์เดินเข้าไปที่แท่นบูชา ท่านวางฆ้องลงบนแท่นบูชา แล้วแสงสีทองก็ส่องประกายออกมาจากฆ้อง มันรวมเข้ากับดวงแก้วสีขาว จนดวงแก้วกลายเป็นสีทอง จ่าสิบเอก ตอนนี้โลกกลับมาสงบสุขแล้ว หน้าที่ของอาตมาได้สิ้นสุดลงแล้ว พระสงฆ์พูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนเพลีย แล้วร่างของท่านก็เริ่มเลือนลางหายไป สุทธิพงษ์ตกใจ ท่านจะไปไหนครับ พระสงฆ์ยิ้มให้เขาเป็นครั้งสุดท้าย อาตมาจะกลับไปยังที่ที่อาตมามา จงดูแลโลกใบนี้ให้ดี และจงจำไว้ว่า ความสงบของจิตใจไม่ใช่เพียงแค่อำนาจ แต่คือการปกป้อง พระสงฆ์พูดจบก็หายไป ทิ้งให้สุทธิพงษ์ยืนอยู่เพียงลำพัง เขาเดินไปที่แท่นบูชา ดวงแก้วสีทองยังคงส่องประกายอยู่ มันเตือนให้เขารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือเรื่องจริง สุทธิพงษ์หยิบฆ้องขึ้นมา มันไม่ได้หนักเหมือนตอนแรก เขารู้สึกได้ถึงพลังงานที่แฝงอยู่ในนั้น เขาเดินออกจากถ้ำ ทหารคนอื่นๆยืนรอเขาอยู่ข้างนอก พวกเขามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพ ไม่มีใครพูดอะไร พวกเขากลับไปยังค่ายทหารเงียบๆ เมื่อพวกเขามาถึง สุทธิพงศ์ก็กลับไปใช้ชีวิตปกติ แต่เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขาได้เรียนรู้ความหมายของชีวิต เขาได้ค้นพบความสงบในจิตใจของตัวเอง และเขาก็ได้รู้ว่าหน้าที่ของเขาไม่ได้สิ้นสุดลง หน้าที่ของเขาคือการดูแลโลกใบนี้ และเขาจะทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุด เขาจะเดินทางต่อไป เขาจะเดินทางไปพร้อมกับเสียงฆ้อง เสียงฆ้องที่นำทางเขาไปสู่ชีวิตใหม่